บทละครพูดเรื่องเห็นแก่ลูกตอนที่สี่ค่ะ
ฮ่าฮ่าช่างพูดจริงยังไม่เบาบางลงกว่าเหมือนหนุ่มๆเลย
ยังไงจะเอาเงินหรือจะเอาแส้มา
ผมไม่เอาทั้งสองอย่าง
ถ้างั้นก็ได้
คุณพูดซ้ำซากผมเบื่อเต็มทีแล้ว
ถ้าพูดกันดีๆไม่ชอบก็ต้องพูดกันอย่างเดียวฉาน
แช่ม้าอยู่ไหน เอาหาแช่ม้าไม่เจออีก
เอาเถอะเป็นไรก็เป็นไปต้องเล่นงานเสียให้ไรไปทั้งตัว
อะอะเจ้าคุณ
ใต้เท้าขอรับ แม่ละออขึ้นกระไดมาทางนี้แล้วขอรับ
ฮ่าฮ่าตกนรกสิ
แหมคุณพ่ออะไรวันนี้เคราะห์ดีจริง <laughs> แหมคุณพ่ออะไรวันนี้กลับบ้านวันจริงดิฉันหมายกลับไปให้ทันคุณพ่อกลับทีเดียว
พอเลิกกันไวก็เลยรีบกลับมา
นั่นใครคะ
คนเขามาหาพ่อน่ะ
ฉันเป็นเกอเก่าของเจ้าคุณ ท่านนับถือผมเหมือนน้องอย่างไรครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ต้องนับถือคุณเหมือนอาดิฉันเหมือนกันแต่ทำไมดิฉันยังไม่รู้จักคุณอาเลย
ฉันเคยเห็นหล่อนแล้ว
เมื่อไหร่คะทำไมดิฉันจำไม่ได้ดิฉันเป็นคนที่จำคนเป็นแน่นะ
หล่อนเห็นจะจำฉันไม่ได้เลย เมื่อฉันเห็นหล่อนครั้งก่อนนี้นะ อายุหล่อนแต่แค่สองปีเท่านั้น
แหมถ้าอย่างนั้นคุณคงรู้จักคุณแม่ของดิฉันแล้วสิคะ
ฉันรู้จักแม่หล่อนดี
ถ้างั้นฉันก็ยิ่งดีใจมากขึ้นที่ได้พบคุณ ก็คุณพ่อของดิฉันที่ตายล่ะคะ คุณอารู้จักไหม ถ้าอย่างนั้นคุณก็คงดีกว่าดิฉันมาก ดิฉันไม่รู้จักเลย เคยเห็นแต่ในรูปที่ห้องของคุณแม่ รูปร่างสูงสูงหน้าอกกว้าง ดิฉันช่างชอบหน้าเสียจริงๆ หน้าตาดูเป็นคนซื่อ ใจคอกว้างขวาง ถ้าใครบอกดิฉันว่าเป็นคนไม่ดี ดิฉันไม่ยอมเชื่อเป็นอันขาดเทียว แต่ท่านก็เป็นคนดีจริงๆ อย่างที่ดิฉันนึกเดาเอาในใจ จริงไหมคะคุณพ่อ
ถ้าใครบอกหล่อนว่าพ่อหล่อนที่ตายไปนะ เป็นคนไม่ดี และก็หล่อนเป็นไม่ยอมเชื่อเชียวหรอ
จะให้ดิฉันเชื่อได้ยังไง ดูในรูปก็เห็นว่าเป็นคนดี เออ นี่คุณพ่อได้บอกเรื่องแล้วเรื่องแล้วหรือยังเรื่องที่ดิฉันจะแต่งงาน
บอกแล้วฉันยินดีด้วย
คุณอาต้องอยู่รดน้ำดิฉันนะคะ
ฉัน เออ ฉันต้องรีบกลับไปหัวเมือง
โธ่จะอยู่รดน้ำดิฉันหน่อยไม่ได้เทียวหรือคะ
ฉันจะขอติตองดูก่อน แต่ยังไงยังไงดี ฉันก็ถึงฉันจะอยู่รดน้ำหล่อนไม่ได้ แต่ฉันก็ขออวยพรให้หล่อนมีความสุข
ถ้าอย่างนั้นดิฉันก็ขอรับพรไว้ล่วงหน้าก่อน คุณพ่อคะ ช่วยพูดจาชวนคุณอาให้อยู่รดน้ำดิฉันหน่อยนะคะ ดิฉันจะเข้าไปในเรือนเสียทีละ คุณพ่อกับคุณอาคงอยากคุยกันอย่างผู้ชายผู้ชายสนุกกว่า
ใต้เท้าขอรับ เจ้าคุณขอรับ ใต้เท้าพูดถูก เด็กคนนี้ดีเกินที่จะเป็นลูกผม ผมมันเลวทรามเกินที่จะเป็นพ่อของเขา ผมเพิ่งรู้สึกความจริงเองเดี๋ยวนี้
พ่อหลาน
หล่อนได้เขียนรูปพ่อของหล่อนขึ้นไว้ในใจ เป็นคนดีไม่มีทิฏฐิ ผมไม่ต้องการจะลบรูปนั้นเสียเลย นี่แน่ครับ แหวนของแม่นวล ผมได้ติดไปด้วยสิ่งเดียวเท่านี้แหละ
ได้สิเพื่อนเอ๋ยฉันจะจัดการเอ้ยฉันจะจัดการตามที่แกสั่งอย่าวิตกเลย
แล้วผมขออะไรอีกอย่าง
อะไรว่ามาเถอะฉันไม่ขัดเลย
อย่าได้บอกความจริงแก่แม่ละออเลย ให้เขาคงนับถือรูปผมอันเก่าว่าเป็นพ่อของเขา และนับถือตัวผมว่าเป็นเหมือนอา
เอาเถอะฉันจะทำตามที่แกประสงค์
ผมลาทีพรุ่งนี้เช้าผมจะกลับพิษณุโลก
เอาเงินไปใช้มั้งสิ นี่แน่มีสักสามสี่ร้อยบาทได้อยู่
เจ้าคุณ ผม ผม
อายไม่รับไม่กดเอ้ยไม่รับไม่ได้ไม่รับกดกันเทียว
เจ้าคุณ ผม ผม
อย่าพูดมากนักเลยเงินเก็บใส่กระเป๋าเสียเถอะ แล้วค่อยหาทางทำมาหากิน
ผมจะไม่ลืมพระเดชพระคุณใต้เท้าจนวันตายทีเดียว ขอให้เชื่อผมเถอะ
เออเออตั้งใจไว้ให้ดีเถอะนึกถึงแม่เราบ้างนะ
ขอรับผมจะตั้ง ผมจะตั้งใจทำมาหากิน อันชอบทำจริงๆทีเดียว ถ้าผมคิดโยกโยนไปอย่างใดอย่างหนึ่ง ขอให้ผมอย่าแคล้วอาญาเลย
เอาเถอะอย่าวิตกเลย แม้ละออน่ะ ฉันจะรักและถนอมเหมือนอย่างเดิม
ผมจะลืมหล่อนไม่ได้เลย จะเห็นหน้าหล่อนติดตาไปจนวันตายทีเดียว ผมลาที ผมไม่จผมไม่จำเป็นที่จะต้องฝากแม่ละออแก่เจ้าคุณ เพราะเจ้าคุณได้เป็นพ่อของหล่อนยิ่งดีกว่าผม ร้อยเท่าพันวี
เอาเถอะอย่าวิตกเลย แม่ละออน่ะ ฉันคงรักและถนอมเหมือนอย่างเดิม
ผมเชื่อ เชื่อแน่นอน
จบตอนที่สี่ค่ะ ไม่มีโฆษณาใช่ไหมคะ?